แยบนะ
โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่การ
มันหลุดอีกแล้ว
ไม่เดือดร้อน
อาจจะรีก็ได้นะ
อย่าให้เห็นว่าใครเสียชีวิตเพราะโดนสไนยิงกลางนะเว้ย
จะหลุดเลย
ทศกัณฐ์แน่
เจ้าจะดูถูกข้าเกินไปแล้ว ข้าจะสังหารมันให้เจ้าได้ประจักษ์
โอ้โหวินเนอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้ากูว่าวินเนอร์เอาป่ะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วตรง
ข้างหลังพร้อมตามไหมอ่ะข้างหลัง
อยู่ตรงระเบียงไอ้เหี้ยแม่ง
ข้างหลังพร้อมตามตามมาเลย
เยอะเหรอ
ตามเลยตามเลย
เอาไงเนี่ย
สองตัวสองตัว
กลางมีตัว
เบิดควันดิระเบิดควันดิ
เอาเลยนะ
มีแฟดป่ะ
เช็คขวาเอาเองเช็คขวาเอาเองกูกระโดดแล้ว
อยู่ในกลาง
บันไดหลังบันไดหลัง
วางที่วางสอง
โดนโดนกันศาสตร์โดนระเบิดกันศาสตร์โดนระเบิดอุ้ย sniper ยัดแมว
บันไดหลัง
บันไดหลังช่วยหน่อยสวยบันไดหลังซ้าย
ไหลไปเลย
ตลาดตลาด
โอ้ตลาดไม่ตาย
กลางตลาด
ระวังขา
ตลาดขอสิ
ตลาดตายแล้วตลาดตลาดโตโตเตะ
เอ้า
ไม่มาบ้านเหรอ
กลางนี่เหร
กระบาลแยกเลยกู
นอกกลาง
บ้านบ้านบ้าน
เอาขอ
โอ้โห ใครเปิดได้วะเมื่อกี้ดีมาก ไอสัตว์
มันหลุดหรือว่ามันอะไร มาแล้ว
ปุ่ม
โอ้โหโดนระเบิดจัง
เปิดมาระเบิดมา
ระเบิดระเบิดยัดหน้าด้วย
เฮ้ยมันโดนระเบิดกูอ่ะ
อยู่ตลาด
แตกหนึ่ง
สวยดิ
สวยฮะ
โอ้ มันตัวนั้นไม่ได้ตายเหรอ
ไอ้สัตว์
เดียวกันเลยเยี่ยมดูดิ
ไม่อยากยิง snipe มากเลยอ่ะพี่ท่านยิง snipe ได้ไหม
ต้นเกมพี่บอกบอมว่าไงวะ
ผมจะเข้าไปเช็ค
เลยมุมมันได้เปรียบ
ในตลาด
ตาย
สวยดิ snipe ตายแล้ว แหกกลางวะล่ะแหกกลางวะล่ะ
เอาปะล่ะ
ได้อยู่นะกลางประตูเหล็กทางขวากูยิงตายไปอ่ะมันน่าจะมีตัวมาเติม
เอายังอ่ะเอายังอ่ะเอายังอ่ะ
ไม่เห็น
นึงนึง
มันน่าจะอยู่ปลาควัน
ตาย
สวย
โอ้ยกูเพิ่งจะปาควัน
ตัวตาย
ไหลไหลเลยไหลมาไหลมา ไหลมาไหลมาไหลมาตายแล้ว
ไปบ้านมันไปบ้านมันไปบ้านมัน
ไปอยู่
บีโล่ง
ระวังระวัง
บีหน้ากากหลุดจนจุดวางหน้ากากหลุดจุดบีจุดวางหน้ากากหลุด
วางลอย
หลังมาบีสองบีสามบีสามตัว
เฮียไอ้
หน้ากากหลุดแล้ว
ตาย
เออตายแล้ว
วายในวายในวายข้างล่างบันไดบันได
ตายล่างตาย
ในห้องวายตัวท้ายห้องวายตัวท้ายสวย
เฮียเจมเก็บกี่ตัว
เจมมันเก็บหมดเลยเนี่ย
เก็บกี่ตัวเจม
ตัวหก
เย็ดแม่เอาเรื่อง
ฮะวินเมื่อกี้มันเก็บไปหกเลยเหรอ
หกพี่หก
ล่อ
แล้วพี่มันยิงคนเดียวอ่ะ
ไอสัตว์มึงคู่ควรกับจะอัพเวลไหมเนี่ย
เฮ้ย
ระเบิด
มันเฮ้ยเลยพี่
ระเบิดเปิดติดข้างบน
อยู่กลาง
พี่ท่านขอปาระเบิด
ระเบิดลง นิ่งนั่ง
เจ็บแล้วไม่ตายวะ
เอาระเบิดหายเลยพี่
หายไปร้อย
โทษโทษ ให้เจมล็อกเจมล็อกไว้
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บเฮ้ยโดนไปสามนัดแล้วพี่เอาดิเอามาดิระเบิดใครมีระเบิดบ้าง
เอามันดิ
ยิงโดนโดนขอโทษ
โอ้โห
ตายหนึ่ง
เอ้า ไม่ตาย
โดนไปสามนัดแล้วพี่ไบร์ทตายยัง
กันศาสตร์กลาง
สามสี่
บีน่าจะประมาณสองสามตัว
กลางขวาตัวกลางขวาตัว
บีสองตัวทำเองทำเอง
ใช่เหรอ
ทำเอง ทำเลยทำเลยไหลเลยไหลเร็วเลยอย่าช้าอย่าช้าไหลไหลเร็วเลย ยิงกลางให้ได้
ขวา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 เนี่ย
ตาย
กลางกลางมีนะกลางมีนะระวังนะ
ตาย
ไหลเข้าไปดิไหลเข้าไปดิสปินเข้าไปดิ พี่เอาขวาให้แล้วพี่เอาขวาให้แล้ววางนี่
วางอยู่
มันต้องขึ้นมาล็อกมึงสักคนหนึ่งไอ้สัสเอ้า
เอ้า
สั่งงาน
หลุด
ผมล็อกกลางให้
หลุดอะไรอ่ะ
แว่น
บ้านทางบ้านมา
เอ้า
บ้านมาบ้านเราบ้านเราบ้านเรา
ทางบ้านมาตัวตัวเดียว
ตัวถัง เฮ้ย
ถ้าเล่นอยู่ก็เด้งให้กูเฉย
อ้าว
โอ้ดูดิมีทั้งมีทั้งไก่มีทั้งพี่ไบค์เลย
สปินเอ๋ย สกิลเจ้าอยู่ที่ใด
โอ้ย
ครับ
ข้างในอยู่นี่ป่ะวะใช่
เฮ้ยเจม
เล่นดีๆนะเราขาดมันสมองไปแล้วเล่นดีๆนะใช้สมองตัวเองด้วย
โอ้โหกลาง
โอ้สองลูกแล้วเฮ้ยมัน
เก่งเข้าเอแล้วพี่เก่งเข้าเอ
มันอยู่ อยู่ด้านซ้ายอ่ะ
เอเน้นขวาเอเน้นขวาเอเน้นขวาขวาประตูประตูขวานะเออะระวัง
ตาย
แล้ว
สปินเข้าไปสปินเข้าไป
ไอ้ฟิงไอ้ฟิงกลางเจ็บเอาฟิงกลางเจ็บกลางเจ็บกลางเจ็บ
แล้วกูต้องนอนรอไอ้สัตว์
กลางรถระเบิดกู
กลางลงมาแล้วกลางลงมาแล้ว
กลางลงแล้ว
เซิร์ฟเซิร์ฟ
กลางมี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 บ้านเราบ้านเราบ้านมัน
ยิงกับบ้านเรา
บ้านไม้
เฟิร์สดูอยู่
เราเจ็บ
บ้านมันตัวบ้านมันตัว บ้านมันบ้านเรา
มาแล้วตรงกล่องอ่ะ
กลางโดด
เอาหน่อย
โอ้ยเฮ้ยมา
เฮ้ยกลาง
เข้ามาในห้องไวแล้ว
ตาย
มันเหลือสองมันเหลือสองเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เอไอ้ฟิงยิงให้ถูกดิฟิง
ไอ้จัด
เอาได้เอาได้เอาได้
ไม่โดนอ่ะดูเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เฟิร์ส
เวลาพี่เวลากู้
อีกสองวิเท่านั้น
เอ้า
โอ้โห
ห้า
ห้า
สี่สามไม่ทัน
ไม่ทัน
แม็กปวดพอดีโทษ
เฮียมันโดดมันโดดมางัดหัวกูเลยเฮีย
กูยิงไม่โดนเลยเฮียโดดติดประตูขวาอีก
สามวินเยอะแล้ว
ไอ้เจมันหิวมันเข้ากลางไปเลยเมื่อกี้
ยิงไม่ตายพี่
ทำอะไรไม่พูดนะมึง
พูดแล้ว
ตามเข้าไปเลย
พูดว่า
โอ้ย
กลาง
สนายยูเอนะสนายยูเอ
ทำไมกูไม่รับรู้ไอ้งั่ง
ทางนั้นเปลี่ยนเลยสัตว์สนายยูเอเปลี่ยนเลย
ระเบิดสูตรบีเยอะ
อยู่ตรงเคาน์เตอร์ที่พี่ดีนช่องนั่ง
เบิร์ด
เดี๋ยวมองไม่เห็นหน้าเลย
เอา
ขอขอ
เราเราเสียเปรียบเขาสองคนทางเอลองชาร์จไหมกลางชาร์จไหม
ไม่ไม่ไม่
กลางมันเดิน
รู้สึกว่าทางเอได้จะสไนนะ
เจ็บเลย
กลางอยู่มุม
มาแล้วเอชาร์จเอชาร์จ
เอชาร์จตรงไหนเอชาร์จตรงไหน
เอชาร์จตรงกล่องเอชาร์จตรงกล่องเอชาร์จตรงกล่อง
รอไว้รอไว้รอไว้
ติดมา
ไม่รู้วิ่งกลับยังไง
พี่รอ
สองตัว
กำลังจะชาร์จมานะระวังนะ
อะไรนะ
บีจะชาร์จ
โทษโทษ
เอชาร์จเอชาร์จช่วยหน่อยตายตัวหนึ่ง
ชาร์จเอชาร์จแล้ว
ว้ายบีก็ชาร์จ
เล่นบีไวกัน
เออเล่นบีไวไป
แป๊บนึงนะ
ติดไอ้เหี้ย มันหัวลั่นไปแล้ว
เมาหาย
เช็คขวาให้หน่อยเช็คขวาให้หน่อยกูเช็คเอง
ขวามีขวามีตัว
ตายแล้วตายแล้ว
ไปเลยไปเลย
วางไม่แน่นะที่วางไม่แน่
ตายแล้วได้หลังตัวนึงตลาดตัวนึงตลาดตายแล้วตลาดตายแล้วไหลมาไหลมาไหลมา
วางให้วางให้วาง
ลองบ้านลองบ้านมานะลองบ้านมานะ
บ้านบ้านสองบ้านสอง
เฮ้ยตลาดลง
บ้านสองบ้านโคตรเจ็บ
บ้านวางไม่ได้
พี่
ตลาด
บ้านสไนอ่ะโคตรเจ็บเลย
ท่านดูบ้านเราให้หน่อย
ตลาดตาย
ตลาดตายอีกตัวอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว
บ้านมันแตก
สวยอีกตัวตายยังอ่ะบ้านเนี่ยอีกตัวเจ็บมากพี่
มาบ้านเรา
เจ็บมากสองนัดตาย
เจ็บเจ็บนัดเดียวตัวมิดมิดนัดเดียวมาทางเข้าบีทางเข้าบีเม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียว
บ้านเราบ้านเรา
เม็ดเดียวไอ้สัตว์
นี่
กำลังจะเข้าไปเอาเลย
ทีไว้อีกทีนึงมันกันตรงกันศาสตร์ตัวนึง
เฮ้ยเซตเซตระเบิดไปเอสักคนละลูกอ่ะ
เออมาเซตระเบิดเข้าเอแต่ว่าร
อรอมัน
เข้าบี
เขวให้มันเขวให้มันเขว
เอาเลย
เดี๋ยวกูกูกูปะกูไอ้นี่กูปั่น
พี่เก่งเข้าซ้ายเลยผมหันขวาให้
ไปเลย
ที่วางสองที่วางสองที่วางสาม
กันศาสตร์ตัวเดิม
ตาย
กันศาสตร์ตัวเดิมกันศาสตร์ตัวเดิม
เออสวยดิบอม
ตลาดตลาดลงตลาด
กันศาสตร์ลงไปแล้วกันศาสตร์ลงตลาดไปแล้วกันศาสตร์ลงตลาดไปแล้ว
อ๋อระเบิด
เฮ้ยกลางกลางดันออกมากลางดันออกมาโทษเหรอ
เดี๋ยวดูหลัง
กลางบ้านเราบ้านเรามา
ลองบ้านมันนะลองบ้านมันนะ
ต้นพอแล้วพี่ต้นพอแล้ว
กลางกลางตัวนึงกลางตัวนึง
บ้านมันขึ้นบันไดแล้ว
บันไดหลัง
บันไดแล้ว
บันไดหลัง
กลาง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 
ไม่ต้องไปวัดกลางดิไม่ต้องไปวัดกลางศาสตร์หลบเนียนอยู่
วินนี้ชนะวินนี้ชนะขอวินนี้เพื่อชนะ
สวย
สวยต้น
ต้นสุดท้าย
เกมง้างเลยดิ
เฮ้ยกดแข่ง
บันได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 
เอาแข่งไอ้นั่ง
ชนะแล้วพี่มันไม่เห็น
มันไม่เห็นเฮียอะไร
ไอ้บอมมึงมึงไม่บอกกูว่าง้างง้าง
ไอ้ควายแล้วมึงไม่อยากเลือก
มึงควายทั้งคู่ไอ้สัตว์
ไป
ไอ้บอมแม่งยุกูไอ้เหี้ยง้างง้างง้างไอ้
กลับมาแล้ว
กูก็ง้างอย่างเดียวเลยพี่ท่านเอาชนะเอาชนะวินนี่เอาชนะ
เออใช่
ง้าง
เอาชนะแต่
เหี้ยเนี่ยกูตามมาค้างกูต้องออกเข้าใหม่อีกแล้ว
อ่านด้วยว่ากดแข่งไอ้สัตว์ง้างอะไร
เจม
เปลี่ยนระเบิดแล้วพี่เปลี่ยนแล้วสุดยอดตื่นแล้วตื่นทันทีเลยตอนนี้
เจม เจมเจมเจม
ตื่นโคตรตื่นนะครับพี่
เจม เราอยู่หน้าห้องนานเท่าไหร่
หลายนาทีแล้ว
มึงได้เปิดตาอ่านชื่อห้องบ้างไหม
เพิ่งดู
สิบนาทีพอดีนับจากตอนนี้คลิปเพิ่งสิบนาที
โคตรจี้
เอาชนะเขาเท่าไหร่นะห้าหนึ่งเหรอ
ห้า ห้า
ห้าสอง
เออห้าสองแหละ
เอ้ย สองสองสอง กะว่าจะเอามีดไปฟันดีวะเชื่อปืนยิงดีกว่า
กูด่าไม่ใช่หรอกมันต้องเกิดความเท่าเทียมกันเพราะเวลาเขาใช้ใส่เรากูก็ด่าเขายับเหมือนกันถ้าเราใช้กูก็ด่ายับเหมือนกัน
โคตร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 
แบะพ่อมึงไอ้สัตว์แบะเหี้ยอะไร
ใครแบะวะ
อะไรวะ
บอม ไอ้บอม
จีจีสฟิง
แม่แบะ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 หนุกดิมึง
พี่โอเค เด้งเดินสูง
ดิน แอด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  low power low power แอดแอดแอด please recharge low power แอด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  low power low power แอดแอดแอด
คาคอมเลยพี่
สอง
อย่างน้อยก็เป็นการตายที่สมเกียรติ
ตายคาคอมนี่
แล้วเป็นการตายที่ไม่เลว เอาละตื่นแล้วเรียกพลังกลับมาได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เก้าสิบสาม เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ด เออแบ่งไว้สามเผื่อความขี้เกียจแล้วกัน
เพื่อดูกลางให้หน่อย
เอาเจฟเพื่อน
เพื่อนเปิดแล้ว
บีไวบีไวตาย
ดีไว้ดี
ไกลมีตัว
กลางตัว กลางตัวกลางตัว
กลางสองไว้
ระเบิดสูตรเข้าทางเข้าบี
เออเราเข้านั้นอยู่
ระเบิดสูตรบีระเบิดสูตรมาแล้ว
บี บีหลายรอบแล้ว
มันยิงเช็คอะเช็คเยอะมากเลย
ไกลมีสองตัว
คิดทางเข้าบี
เข้าดิมดิมเข้าแล้วดิม
เฮ้ย ไหวเปล่าไม่ไหวได้ปาระเบิดไปไหวเปล่า
ที่ฟู
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ท่านจะเปลี่ยนตำแหน่งนี้ดิท่านมันต้องเมนหลักบีอะกูเป็นคนโยกเอง
อีกสามตัวอีกสามตัว
เอวิ่งสองครับเอวิ่ง
มาแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มันจะเข้าครับ
โอ้ย
ตัวตัว
เนี่ย
เอยกเลยยกเลย
ตาย
ตายกลางตาย
สวยค้นฐานหยัดแม่ทำไมเปิด
โอ้ยต้องมีแล้ว
ซาชิมิอ้าว
เอาเหรอ
ไม่ทันแล้วพี่
อะไรเฮียอะไรฮะ
ไอ้เหี้ยไอ้ท่านโดดคนแรกมันยิงกู
เหมือนเหมือนเมื่อกี้ตอนวันนี้วันนี้มึงนี่โคตรรับลูกปืนแทนเพื่อนเลย
โคตรรับ
เหมือนพี่กับพี่เก่งอยู่เมื่อกี้ไอ้เหี้ยขึ้นไปแทรกพี่เก่ง
ตามไม่เห็นโอ้ยเฮีย
โอ้ยทนายเดี๋ยวอะไร
โอ้ทำไม
ไปโดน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 
บีไวบีไวบีไวตาย
มีตัวตาย
ตาย
มีเหรอพี่เก่ง
เอเข้าเอเข้า
เฮ้ยเอ
ตายเอสามเอสามเอสาม
บอมไปบอมไป
ฟิงฟิงไปเอดิฟิงไปเอดิ
ไปแล้วไปแล้วใจเย็น
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ตายแล้วดิ
กำลังเข้ากำลังเข้าเก่ง
หน้าหลังหลังหลัง
กูยิงแล้ว
หัวดิ
ต
ตาย
ตาย
ตายแล้ว
เออเออโอ้
เอา
สวยพี่เก่งเก่งไกลๆตัวหนึ่งพี่เก่งไกลๆตัวหนึ่ง
เฮ้ยพี่ใบพี่ใบ
มีดไหม
โอ้ยเฮียสองตัวไอ้สัตว์ตัวไหนอยู่บนบ้านตัวนึง
มีดไหมมีด
มีดดิ
มีด
อ่า
เอา
ไม่ทันละ
เฮียเสียงหลงเสียงหลง
คุณล้นเดี๋ยวเรียก
พี่ใบ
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 ใบ
เราไม่แพ้แล้วเพื่อน
ต่างตัวมุดระวังมุดนะ
มา
ถ้าไม่ปาให้มันลึกกว่านี้วะมันไม่ถึงทางเข้าด้วยซ้ำจริง
สามตัวเอง
เอมาเอ
บอมบอม
เสร็จแล้วโอ้ยเฮียจะตลาดไอ้สัตว์ตลาด
บอมเอ
ตลาดมาไงตลาด
เออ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 
ตลาดไม่เห็นขึ้นบอมแล้วมันได้หลังมันได้หลัง
เมบอมเม
บอมแล้ว
ได้หลังเจ็บมันได้หลังเจ็บมันได้หลังเจ็บ
เอในตัวหนึ่งโคตรเจ็บในเอตัวหนึ่งโคตรเจ็บ
กูโดนแฟดโทษที
บอมในเอโคตรเจ็บเลย
กลางกลาง
ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้
ไอสัตว์
ที่จะด่าแล้วแทงมีดทิ้งด้วยนะไอ้สัส
เอ้ย
ตายเฮียเป็นปลาดิบไปซะยัดแม่
นี่ได้เหลือสิบห้า
ยิงไม่โดนเลยเสือกชัก
ไอ้เหี้ยกูโดนตลาดอัดหน้าไอ้เฟิร์ส
ทีพี่เดี๋ยวผมปาปาลึกกว่านี้ปาลึกกว่านี้
ตลาดมันไงเพื่อน
มึงเลงให้โดนเสาอ่ะไอ้ไอ้ท่านมึงเห็นว่าเสาอ่ะไม่มีเสาอยู่อ่ะ
ข้างในมันแฮกถึงนี่เหรอมาเยอะว่ะ
ปาให้ชนเสาอ่ะเนี่ยถ้ามึงดูมุมดูมุมดูดูระเบิดควันกูนะ
เอ
เหี้ย
เอสอง
เนี่ยเดี๋ยวดูนะท่านดูนะดูระเบิดเห็นป่ะเห็นป่ะ
มาแล้ว
ดูตรงจุดตกดูตรงจุดตก
พี่เก่งมาแล้ว
เนี่ย
ขวา
ให้มัน
ตบแล้ว
ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่ช่วยกลางหน่อย
โอเคฮะ
รถถังรถถังข้างหน้าตัวรถถังหน้าตัว
เดี๋ยวไปเติมเอง
วิ่งกลับแล้ววิ่งกลับแล้ววิ่งกลับแล้ว
โอ้โห
ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอวิ่งกลับไม่ยิงนะไอตัวยิงแฮกเนี่ยยิงโดน
อยู่ไหนวะเจมเจมโดนไหน
ไกลๆพี่ไกลๆเอไกล
ทางบีตัว
ตัวเออยู่นะ
สองตัวสองตัวสองตัว
มาแล้วจะมาแล้วรออยู่รอ
บีเข้าแล้วบีเข้าแล้ว
บีเข้าตาย
ไกลตัวนึง
อีกตัวพี่ท่านหน้าพี่
บนบ้านมีตัวบนบ้านยังอยู่เลยตัวนึง
แป๊บนะหรือยกช่วยเบียร์
บันไดบีบันไดบีบันไดบี
ไม่มีเฟิร์สเฟิร์สหน้ากูเฟิร์สหน้ากูหน้ากูซ้ายหน้ากูซ้าย
ใช่พี่มันเป็นเล่นชิดอ่ะ
ตาย
สวยเปล่า
ฐานละสไน
สวยดีนะ
ทางเข้าบี
เจ็บแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออดูท่าแม่งตาย
แล้ว
ไปแต่ปลาแบบผมมันก็โดนนะแม่ง
มันโดนไม่เต็มไงคือปลาตรงนั้นมันโดนเต็มกว่า
แล้วต้องปลาไง
กลางกลางสไน
ได้อยู่สวยแล้ว
เอาแล้วพี่
บีไว
บีโอ้โหเลย
ปลาตัดให้อยู่นู่น
เงียบเลย
บีไวเจ็บบีไวเจ็บสองบีไวเจ็บ
อยู่บนบ้าน
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
กูช่วยกูช่วยพี่ก่อน
ไอ้เหี้ยไม่ทันได้ปลาระเบิดหรอ
เข้าแล้วตาย
เจ็บสองแล้ว
ตาย
ตายหนึ่งสลับสวย
โยกไปเบียร์นะพี่ดีมผม
ไกลๆตัวนึง
เข้าบี
เฮ้ยบันไดบันได
กลางเข้า
โอ้ยเหี้ยหมดแล้วนี่หว่า
กลางมาเพื่อน
กลางกลางสองกลางสอง
กลางหมดแล้ว
กลางไปตลาดแล้วกลางไปตลาดกลางไปตลาดเอาให้ตายเอาตอนให้ตายเอาตอนให้ตาย
เอามีดมันนี่มีดมันนี่สไนอ่ะ
มันอยู่จุดวางตัวนึงอ่ะ
ยิงให้ตายเอาสไนตายอยู่บนบ้านบนบ้านบนบ้าน
เจมเร็วมึงต้องเร็วอย่าเล่นเจม
ยิง
หมดพี่เม็ดหมดเม็ดหมดเม็ดเม็ดปืนหมดพี่
มึงเล่นทำไม
เม็ดหมด
เหี้ยเห็น
เป็นไรหมดวะ
ว่าจะเอามีดมันแล้วจริง
เนี่ยอะไรเม็ดเม็ดเม็ดไอสัตว์เรียกปืนเม็ดเรียกเป็นเม็ดเลย
บีไวบีไว
วางปาระเบิดเข้ามานะระเบิดมา
ไกลๆไม่เห็
ยิงตัดไม่โดน
ตอนไหนมาอยู่ตรง
เข้ามา
ทนายเชียวขา
โอ้ในสัตว์
ช่วยบีนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
กลางจะเข้าพี่เฟิร์ส
บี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 หมดบีหมดบี
โอ้ยพี่บีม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 ี
ทั้งเข้าบีหมดทั้งเข้าบีหมด
บีเข้าเอ้ยกลางเข้าพูดผิด
จะเข้าไอ้สัส
ในกลาง
อยู่กลางตัวนึง
เฮ้ยมาชิดกูแล้ว
เออเออ
กลางไม่ตายวะ
เออผมกำลังอ้อมไปยิงพี่ดีม
บีบี
พี่ดีมมันอยู่กลางวะ
เอออยู่กลาง
ไหนวะ
กลางอยู่กลาง
ยิงละเอาสไนอีกแล้ว
โอ้ย
เก่งเร็ว
เอาดี
เก่ง
โอ้โหหน้าเด้ง
เก่งตลาด
เก่งเก็บหมดพี่ตลาดตลาดพี่ตลาดดันลงมาเลยพี่
ตลาดกลับบ้านสไนเร็ว
เออวางพี่วาง
บ้านทนาย
อยู่ไหนอะ
เราตำรวจเนี่ย
อยู่บ้าน
เก่งไปเอแล้วพี่
หาย
เอไม่มีที่เก็บปืนอ่ะมันต้องเข้ากลางเฉีย
กูว่าวิ่งซ้าย
ปุ้ง
ปุ้ง
เดียวพี่กลาง
บ้าน
ใหญ่
พี่ดูบ้านเราก่อนพี่ดูบ้านเราก่อนเชื่อผม
เห็น
บ้านเราพี่เร็วๆพี่บ้านเรา
มันวางเปิดมันไม่ได้วางเปิด
กูเรียก
อ้าว
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเราไม่เห็นเหรอไม่มีใครเห็นไอ้สัส
ไอ้เหี้ยดังได้ไงวะตรงนั้นอ่ะ
ยันแม่นั่งได้ไงวะ
โคตรเนียนอ่ะเนียนสัตว์
ตัดลงตัดลง
แม่งอย่างนิ่ง
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นด้วยเฮ้ยกูช็อกมากเลยไอ้สัส
ไว้ตัดลงยูทูบพี่ช็อตเนี้ย
เออไม่เอาไม่เอาขอร้อง
Amazing มากอ่ะไอ้เหี้ย
เขินเลย
กระไดตัวนึงนั่งอยู่
หน้ากลางตัว
ไกลตัวหนึ่งอยู่ตู้กดน้ำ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 สองตัวสองตัว
ปาปาระเบิดไปดิพี่ดิมปาระเบิดหน่อยโอ้โหมันดันมาแล้ว
กดน้ำว่ะ
ไม่โดน
ปาไม่ถึงระเบิด
ยิงปาระเบิดไปดิพี่เฟิร์สยิงล็อกดิพี่
แป๊บนึง
ยิงปาระเบิดแล้ว
โดนหนึ่งตัว
โอ้ยกลางหน้ากลาง
ปาติดไอ้เหี้ย
จุด
เอาเพื่อนไปทำไม
ไกลไกล
ไปชิดไปชิดกลางไปชิด
เอไม่มีว่ะ
ช่วยหน่อยช่วยกลางหน่อยคนนึงเร็ว
ไกล
มีตัวนะมีตัวนะมีตัว
เดี๋ยวปาระเบิดทางเข้าบีให้
อ้าวพี่ต้นเอ้ยพี่ต้นมันมองเห็นได้ว่ะพี่มันมันมองเห็นฝั่งทางนั้นได้ว่ะ
มึงไม่ต้องเสือกไอ้สัตว์
มึงจะตื่นเต้นอะไรวะ
บีเข้าสามบีสาม
บีสามท่าน
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งพี่เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
เดี๋ยวแม่ตื่นเต้นไอ้สัตว์ Amazing โอ้โหโอ้โห
ซิง Thailand
โอ้ย
จุดวางสอง
ไปไหน
หน้าพี่พี่เก่ง
ไอ้สัตว์เอ้ย
ตะไนไปวางเอง
ชาร์จให้หน่อยดิ
โอ้โหที่วางตัว
รอบนี้กูจะรอแทงประตูทางเข้าบีแล้วนะกูรู้แล้วไอ้เหี้ยการเข้าเดี๋ยววินเนอร์เดี๋ยวเราเจอกันเหี้ยปาแบบเดิมอีกแล้วโทษ
มึงเข้ามาไอ้สัตว์
เอมีปะไม่มีจะไปรอบีก่อน
บีมีบีมี
เดี๋ยวไปรอบีก่อนนะ
บีรอไปดิบีรอไปดิบีรอไปดิ
โอ้โหเอไก่มันแม่งซ้อนดีสัตว์
มีหลายตัวมันชอบมาหลายตัว
กลางหลุดกลางหลุด
ระเบิดไม่โดนระเบิดไม่โดนระเบิดไม่โดน
ยิงแฮกโดนกลางอายา
เอไกลตัวหนึ่งอ้าวไอ้เหี้ยหน้าหลุด
ทางตายทางอีกตัว
ทางเข้าบี
อีหลัน
ปาระเบิดไปแล้วเออ
สวยพี่ท่านมาดิกลาง
อีหลันหน้าหลุดหรอก
คือ คือ ไปมีตัวท่าน
โอเคพี่
มืออักนะมืออักนะ
เออมาเลย
มันเสียงเอเลยเอเข้า
ตายดี
ตายมีตัวนึง
เฮ้ยเมฆไอ้เหี้ย
เอเข้ามาแล้วเอเข้ามาแล้วเอเข้ามาแล้วคิกคู่เอเข้ามาแล้วคิกคู่ตาย
ตาย เหลือสองตัวเองพี่
ไม่นึกว่าพี่ไบค์จะยิงแบบเมื่อกี้นะ
ดิจัดมันดิ ไอ้นี่อีกละ
ชั่งน้ำหนักได้แล้วไป
ทางเข้าบีวิ่งมากลางทางเข้าบีวิ่งมากลางตายสวย
โอ้ โอด โอดเอ้ย
ช็อตช็อตนั้นเงียบไปเลยครับ
เฮีย แต่ว่าโง่ก็ไม่ได้เพราะกูก็ไม่เห็นไงสัตว์ กูก็ไม่คิดว่ามันจะแอบตรงนั้นได้สัตว์เออแบบหืมเดินไปเช็คแม่งยังแบบใจแข็งมากอ่ะ
เอไม่เห็นเลย
โอ้เชิต
ตาหน้าเข้ามา
โอ้เห็นหน้ากลางสามเลย
ใครจับเกมอน
พี่ต้นมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้แล้วดูจากดูจากมุมเล็กๆด้านขวา
เออ
พี่ดีมตกใจ
แต่จะเอาตรงนั้นก็ได้ถ้ามันไม่เช็คนะ
เฮ้ยมองไม่เห็น
รอแทงให้อีกทีนึงสี่ก็บอกไปเลย
บอกเลย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มาละ มาละ
ดูเอบ้าง
เข้าแน่น่าจะเข้าแน่ตัวนี้
ยกบี ยกบี
เอไม่เห็นเอไม่เห็น
โอ้ย
ไหลเข้ามาไอ้สัตว์
ยกบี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 
เจ็บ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 เข้ามาแล้วสี่
ยกบีปล่อยเอปล่อยเอเชื่อกู
เฮ้ยสไนอยู่
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย
สั่งมัน
ปล่อย
โอ้โหในในห้องวายเจ็บมาก
ตาย
มีไปเอาทนายดิ
เจ็บหลายตัวหลายตัว
ตัวแรงวาย
เอามีดมันพี่มีดมีดพี่มีด
มีดมีดมีด
อืมเอา
มีด
ผมยิงดับให้
เถื่อนสัตว์
แต่ได้
พี่
วันนี้ไม่ได้เล่นรักวิวเลย
โอเคกูบูทความง่วงกลับมาก่อน
ถ้าเรา
อ่ะมันจีจีเหรอ
ได้เหรอ
ไม่รู้มันเปลี่ยนตัวแจก แคน ดำโดมิ
แข่ง
ว่าแล้วจะไม่โดนแฟด
ในคลิป
มันยังโดนกูอีกฟึบไอ้
บาย